รู้ไหมว่าเขาเป็นลูกสาวใคร
อ่ะตอนนั้นไม่รู้เลยครับ
ตอนนั้นยังไม่รู้
ไม่รู้เลยครับใช่ครับ
แน่ใจนะ
100% เพราะว่าตอนที่ผมมาเมืองไทยผมอยู่ในโลกออนไลน์ผมไม่เคยดูผมไม่เคยมีทีวีในบ้านเลยครับไม่ได้ดูรายการทีวีอะไรเลยผมแค่ดูออนไลน์แล้วตอนนั้นแบบ
100% อ่า
ผมแค่เน้นงานอย่างเดียวเลยครับแต่พอเจอกันแล้วรู้คือแบบโอ้เขาไม่ธรรมดาอยู่แล้วแต่อันนี้ยิ่งไม่ธรรมดาครับ
งานของเรา ไอ้ ไม่ธรรมดา
ใช่ครับใช่
ไปรู้ตอนไหนว่าเขาคือลูกสาวบริษัทยา
โอ้
จากทีมงาน
ยักษ์ใหญ่
น่าจะจากทีมงานตอนที่เราไปภูเก็ตแล้วเห็นโรงแรมแล้วก็คุยกันแบบทุกอย่างเลยครับใช่
ใช่ <laughs> จำได้
จะต้องสงสัยสิบอกอุ้ย อะไรเนี่ยบ้านอยู่เป็นเจ้าของโรงแรมบ้านอยู่ทำธุรกิจอะไรนี่อะไรมันต้องถามอยู่แล้วอ่ะใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับใช่ใช่ครับ
เออแล้วก็รู้ตอนนั้นเลยว่าเขาเป็นลูกสาวหางยา
อึ้งเลยค้รับตกใจใช่ครับ
ถอยไหมคิดว่าอุ้ย
ไม่
อุ้ย
ไม่ถอยครับ
ขนลุกอะถ้าถอยก่อนอย่างนี้ไหมหรือว่าไปต่อคะ
<laughs> ไปต่อครับ
จะถูกนินทาไหมเนทว่า
อ๋อ
เฮ้ยหรือว่าไป หวังเงินทองบ้านเขาไป
อ่า
โอ้ใครจะนินทาอะไรหรือคิดอะไรก็เรื่องของเขาอันนั้นสิเวลาที่จะไปกังวลเรื่องความคิดของคนอื่นเราก็ทำดีที่สุดของเราไปแล้วก็โอเคครับใช่
ไม่สนใจ
เราผมรู้ว่าผมเป็นคนแบบไหนก็เลยไม่ต้องเป็นห่วงคนอื่นเขาคิดยังไงเราก็
อืม
ทำตัวดีที่สุดก็พอ
อ๋อ อันนั้นน่ะคนอื่นแต่คนทางบ้านของคุณเขา
ใช่
อันนั้นสำคัญครับ
ล่ะคะ แล้วก็คนทางบ้านของคุณเขาล่ะคะ
<laughs> ผม
อืม
ยังไง
จำได้ จำได้ครั้งแรกเอวาพาแม่มาที่โกดัง
ใช่
ที่ทำงาน
ใช่พอแม่มาแล้วก็ทีมงานพี่เนททุกคนด้วยความที่เป็นผู้ชายส่วนมากกำลังถอดเสื้ออยู่
<laughs> ถอดเสื้ออยู่
กำลังจะเละกำลังจะถ่ายคลิปอยู่บนแทมโปลีนสูงที่สุดในประเทศนะคะแล้วก็พอแม่มาพี่เนทแบบทุกคนใส่เสื้อดูดีแม่เอวามา
วันนั้นเรามีทรัมโพลีน100อันเลยครับ
<laughs> ใช
ติ
่
ดกันแล้วเราสร้างให้มันเป็นหอทรัมโพลีนสูงประมาณ10อันเลย
อ่า
อ่าฮะ
ใช่เราก็เลยกำลังกระโดดมันเหนื่อยเหมือนกีฬาก็เลยเราถอดเสื้ออยู่ครับ
ถอดเสื้อ
จริงๆอะค่ะแม่เป็นคนขอไป
ฮะ
แม่บอกว่าอยากดูว่าแบบสถานที่เป็นยังไงเพราะว่าตอนนั้นหนูบอกแม่ว่าเดี๋ยวหนูจะถ่ายคลิปกับพี่เนทนะแม่ก็เลยบอกแม่อยากไปส่งจริงๆแม่ก็น่าจะไปสแกนด้วยแหละมั้งว่าแบบวันนี้แบบเป็นยังไงนะเพราะแม่ไม่เคยเจอแต่หนูก็มีเล่าให้แม่ฟังบ้าง
อ๋อ อ๋อคุณแม่
แล้วพอได้รู้
ตัวเป็นยังไง
อืม
ที่บ้านเป็นยังไงบ้าง
คือด้วยความที่บ้านหนูเป็นคนจีนด้วยทั้งอากงอาม่าแม่อย่างเงี้ยเขาจะมีความแบบ อาจจะมองเหมือนไม่คุ้นเคยกับฝรั่งก็เลยยังไม่ได้เปิดใจรับ 100% ค่ะตอนนั้น
อืม
แม่ก็จะบอกว่าให้ระวังนะอะไรอย่างนี้แต่ว่าพอดูโหเฮงแล้วก็แบบโอเคใช้ได้ <laughs> แต่ว่าตอนที่แม่เจอแม่ก็พูดว่าเขาชมเขาบอกว่าพี่เนทเก่งนะหมายถึงว่าแบบเก่งที่มีโกดังได้แบบนี้แล้วก็มีทีมงานแบบนี้แล้วก็มีห้องตัดต่อมีคอมมีเหมือนเป็นบริษัทของตัวเองแบบนี้ค่ะ
อ่า
แม่ก็ชมว่าพี่เนทเขาไม่ธรรมดาอะไรแบบนี้
อ่าฮะ
อ่ะทางบ้านผ่านไปละ
อืม
ทีเนี้ยมันก็ต้องยอมรับว่าพอเราอยู่ใน YouTube เราเป็นคนที่แสงไฟส่องถึงคนอยากรู้เรื่องของ
อือฮึ
อืม
เราเต็มไปหมด
อืม
อืม
ทุกเรื่องเลยมันก็จะมีบวกและลบ
อืม
อ่าใช่
ใช่ค่ะ
อะไรที่เราเจอหนักที่สุดในดราม่าที่เราเจอ พอตอนที่เราเปิดตัวว่าโอเค เราคบกันนะ
หลักๆเป็นคนคิดว่าผมไม่เหมาะสมที่จะเป็นแฟนของน้องเอวาเพราะเรื่องมีฐานะของบ้านความสวย
โอ้โหไม่ใช่
เขาเก่งเขาฉลาดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วคนจะเห็นผมเฉพาะ 20 นาทีในคลิปที่เราเล่นกัน
อืม
อืมใช่คนเห็นแป๊บเดียว
สนุกๆมันเขาก็ไม่ค่อยเห็นแบบ
อีก part หนึ่ง
เบื้องหลังใช่ครับก็เลยหลายคนจะมองว่าโอ้ไม่เหมาะสมไม่ควรจะเป็นคู่กัน
อืม
ใช่
แต่ไม่จริงนะฮะท่านผู้ชมวันนี้เราจะมาเปิดเผย
อืม
ว่าเน็ตก็ ไม่ใช่ธรรมดาก็เป็นผู้ที่มีอันจะกินที่อเมริกาเห็นเขาบอกว่าบ้านมูลค่า 70-80 ล้านเลยเหรอ
อัน นั้นบ้านพ่อครับ
เอาก็นี่ก็บ้านพ่อเขา
<laughs> ใช่
ก็หมายความว่าเราก็จะเอายังไงมันก็ของเราอ่ะถูกไหมถ้าของพ่ออ่ะ
ได้อยู่เอานี้ไปก่อน10 ปีที่แล้วตอนที่ผมมาประเทศไทยผมมากับเงิน 5,000 บาท
ใช่เขามีแค่ 5,000จริง
ทุกอย่างก็ ทำงานขยันแล้วก็ตั้งใจสร้างครับ
โอ้โห
ใช่มันไม่ได้เป็นอะไรมหาศาลมันแค่โอเคพอใช้ได้ครับ
ตอนนี้เขา
โอ้โห
ก็มีบ้าน ประมาณ40 ล้านใช่ไหมในประเทศไทย
ประมาณนั้นได้อยู่
นะ
ประมาณนั้นประมาณนั้น
<laughs>
<laughs> แล้วไปเริ่มทำ YouTube ตอนไหน
ตอนที่ผมถ่ายคลิปท่องเที่ยวให้บริษัทในไทยนะครับ
อ๋อก็คือ
ใช่คือเขาจะให้ผมไปงานช้างที่สุรินทร์หรืองานลิงที่ลพบุรีหรือแบบทั่วประเทศไทยแล้วเวลาที่ไม่มีเทศกาลผมก็เลยว่างผมก็เลยเริ่มถ่าย
แรกเริ่ม
YouTube ครับใช่ครับ
สตาร์ทจากวันนั้นน่ะวันนี้อยู่บ้านหลังละ40 ล้าน
ใช่แน่นอนเป็น creative
แต่พอเขาอยู่ด้วยกันความปังมันก็ทวีคูณ
ใช่
คนก็จากอยากเห็นพี่เนทคนเดียวอยากเห็นเอวาคนเดียวก็อยากเห็นทั้งคู่
ใช่
ๆอืม
นี่ก็คือรู้จักกันคบหากันมานานแค่ไหนแล้วคะ
จะ2 ปี
ใช่ที่รู้จักกัน2 ปี
อ๋อใช่
ใช่คบกันที่เป็นแฟนกันปีนิดๆครับ
ใช่
ใช่ไหมใช่ครับ
ก็ขอให้รักกันนานๆ
โอ้ได้ขอบคุณมากเลย
ครับขอบ